ATK เมื่อวานที่ทำไปทั้งหมด 3,383 คนด้วยกัน พบว่ามีผลบวก 198 คนครับ นั่นหมายความว่าตัวเลขที่จะต้องเพิ่มขึ้นในอนาคตคืออีก 198 คนนะครับ ถ้าทำ RT-PCR confirm ตัวเลขนั้นก็จะมาอยู่ในฝั่งของตัวเลขที่รายงานเป็นทางการนะครับ มาดูกันครับ 198 คนนะครับ 35 คนอยู่ที่ปลวกแดงนะครับ ตามโรงงานต่างๆนะครับ แล้วก็อยู่ที่อำเภอเมือง 143 คนนะครับ ที่อำเภอเมืองมีเยอะเพราะว่าอย่างนี้ครับ ตรงจุดตรวจเนินอุไลนะครับ ที่ศูนย์ศรีเมืองครับ จะทำการตรวจหลักนะตอนนี้คือ ATK ที่เป็นผลบวกครับ เพื่อที่จะ confirm ว่ามีผล positive หรือเปล่านะครับ นอกจากนี้ก็คือภาวะที่มีกลุ่มเสี่ยงสูงมากๆนะครับ ก็จะได้รับการตรวจ ATK ด้วยนะครับทำให้ตัวเลขที่จุดตรวจเนินอุไรเนี่ยก็พบว่ามี ATK บวกถึง 143 นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีที่นิคม 13 คนนะครับ จากคลัสเตอร์โรงงานนะครับ ที่บ้านค่าย 4 คนนะครับ แล้วก็ที่วังจันทร์ 3 คนนะครับ จากแคมป์คนงานครับ